กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมCoNelaในเกม Roblox นะครับผมไม่ใช่โรบูทนะเห็นน้องมาคอมเมนต์บอกว่าทำไมพี่ต้องพูดว่าโรบูทด้วยไม่พูดให้มันเป็น Roblox นะฮะน้องเขาน่าจะอคติมั้งผมไม่รู้เหมือนกัน ก็วันนี้ผมมาหา map แปลกๆเล่นนะครับผม map นี้มีชื่อว่า เมืองรถซิ่ง ชื่อเมืองรถซิ่ง map นี้สร้างตั้งแต่ปี 2023 นะครับนานมาแล้วนะปัจจุบันนี้มีคนออนไลน์อยู่ที่0คนนะครับผม0คนเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นดูผมก็ได้เข้าไปสอบๆดูหน่อยละโอเค map มันเล่นได้อยู่ไม่มีปัญหา ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเล่นกันว่ามันจะเป็นจังได เนี่ยแหละครับเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมจะเป็นคนที่แบบว่าชอบหา map แปลกๆเล่นนะครับผมดูแปลกไม่แปลกดูเอาด้านหลังนะฮะ <laughs> ล่าสุดครับ พื้นกับรถนะแยกชิ้นกันละโอ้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 เดี๋ยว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  เพิ่งจะเข้าเกมมาฮะเจอสิ่งที่ผิดปกติละลักษณะของ map เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับเป็นพื้นที่โล่งๆนะคล้ายๆพวกแบบ BeamNG อะไรแบบนี้เนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลย นะครับมีแค่บ้านโง่ๆหลังนั้นที่ตั้งอยู่ แล้วก็รถที่คันนั้นนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถเนี่ยมันจะขับได้ทุกคันหรือเปล่า <laughs> เอา คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เข้าเกมมาฮะหลอนแล้วฮะตอนนี้ผมเริ่มจะหลอนแล้วทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะว่า อะไรมันดิ้นเองไปหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะพวกบ้านนี่พังเองมันมีแผ่นดินไหวแถวนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ดูคันนี้สิ โอ้ ไหวปะเนี่ย อุ้ย มีรถฉีดน้ำด้วยครับ ไม่ใช่รถดูดส้วมใช่ไหม จะพูดคำนั้นมันก็จะไรอยู่ อันนี้มันคือรถบรรทุกน้ำใช่ไหมไม่ใช่รถดูดเนาะ โอเค โอ้ แต่โมเดลรถแต่ละคันนี่คือแบบว่าสวยมากครับสวยมากอันนี้คือชมคือ แมปเก่าก็จริงแต่รถสวยมาก เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูว่ามันขับได้ไหม เปิดประตูไม่ได้ครับเปิดฝากระโปรงหน้าก็ไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปขับดู <laughs> เสียงรอบเดินเบานี่คือแบบโอ้ my god อุ้ยขับได้นะ เอ้ยดิฟอุ้ย กระบะดิฟก็มา ไป นี่ โอ้โห อ๋อ นี่โอ้โหผมชอบเลยกระบะดิฟแบบนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้เสียงมันลั่นเสียงมันลั่นเอา เสียงค้างไปเรียบร้อยฮะ โอ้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  มันดับรถได้ไหมดับเองสตาร์ทเอง ล่าสุดกูเริ่มจะหลอนละ โอเคโอเค โอเคดับเครื่องยนต์ได้โอ้ ค่อยโล่งใจหน่อยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ มันดับไปรอบนึงแล้วมันก็สตาร์ทรถขึ้นมาเอง กูเริ่มจะหลอนจริงแล้วตอนนี้ โอ้โห มาดูบ้านหลังนี้หน่อยบ้านหลังนี้ดูแบบว่าเป็นแนวแบบ modern คลาสสิก แถวยุโรปนะฮะบ้านแนวยุโรป เข้ามาครับอันนี้มีหมายเลขห้องด้วยไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมนะฮะเพราะว่ามันมีเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านแต่มีหมายเลขห้องนี่ผมว่ามันแปลกๆนะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ มีตู้ลำโพงไม้แบบคลาสสิกฮะ ข้างบนบ้านนี้ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้เข้าไปได้ไหมโอ้ยพัดลม หมุนจริง เฮ้ย เอาเรื่องว่ะแต่ที่นอนในนอนไม่ได้ครับเก้าอี้นั่งได้ไหมโอ้เก้าอี้นั่งได้ เป็นไงผมเป็นโคตรที่โคตรหล่อเลยโอ้ยมันเหมาะกับคนอย่างผมมากเลยห้องแบบเนี้ย ห้องคนหล่อคนที่นะฮะ ตอนแรกจะบอกว่าห้องคนโสดไม่ได้โสดแล้วนะครับมีเมียแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันสักหน่อยหนึ่งว่าขับได้ไหม เฮ้ยขับได้ทำเป็นเล่นไปทุกคน รถคันนี้มันขับได้จริงเนี่ยลองสตาร์ทดูสิ กดเลข5เพื่อสตาร์ท โอ้ my god โอ้โห เป็นเสียงรถกระบะซิ่งจริงปะเนี่ย โอ้ my god ทำไมมันดังลั่นอะไรขนาดนึกว่าขับ RX-7 อยู่ปะโถ โอ้ยแต่เสียงรถมันไม่เพี้ยนนะ แต่แบบเสียงลั่นไปนิดนึงแต่ขออนุญาตเบาเสียงก่อน <laughs> โอ้โหผมว่ามัน โอ้ย มันไม่ใช่เสียงรถกระบะแล้วแบบเนี้ยเอาจริง โอ้โหแต่ผมชอบนะเสียงรถมันไม่เพี้ยนครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เสียงของรถกระบะซิ่งก็ตามเถอะ มันมีกำแพงกั้นด้วยนะครับผมโอ้โหก็แบบเป็นเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบนะผมว่า มี burnout ด้วยว่ะมี burnout ด้วย burnout คืออะไร burn ยางอะไรแบบนี้หรือเปล่าวะ ผมขอลองดูหน่อยสิ ก็ไม่ใช่นะเนี่ยกด burn ยางแล้วมันก็ไม่ burn นะกดเบรกกดคันเร่งแล้วมันก็ไม่ burn ให้ผม มี drift mode ด้วยนะลองดู drift mode สิ เฮ้ย เอ้ยเหมือนจะ drift ได้แต่ก็ drift ไม่ได้นะครับผม ผมขอแซดสักหน่อยหนึ่ง เฮ้ย โอ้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 โหโอ้โหฝั่งนี้มีรถเพียบเลยทุกคน โอ้ my god จอดคันนี้ไว้เลย มีร้านแมคโดนัลล์ด้วย อันนี้ลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับป้ายของแท้เลย ไม่มีการหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์แต่ตรงนี้คืออะไร ขอดับเครื่องยนต์ไว้หน่อย เสียงรถคันไหนวะอันนี้หรือเปล่าวะ ดับไว้ก่อนดับไว้ก่อน เสียงรถคันไหนเสียงรถกระบะคันนี้แน่เลยผมว่านะเดี๋ยวผมขอดับไว้ก่อนเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ คนขับอยู่ไหนอะ พวงมาลัยอยู่ขวานี่ก็ขับไม่ได้ฮะขับไม่ได้ มันเสียงมันดังไงประเด็นไม่ใช่อะไรนะ มันขับไม่ได้ครับ มันมีรถแนวแรลลี่ด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ยขับได้จริง โอ้โหฟิสิกส์ดีด้วย เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยแบบเนี้ยพวกรถพวกอะไรคือแบบดีมากเลยครับ เฮ้ยขับดีขับดี ดูดิ มันไม่เพี้ยนครับ สับ5สับ6ก็คือเสียงแบบไปตามรอบตามเกียร์แบบเป๊ะๆเลย เฮ้ยผมชอบนะเอ๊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 ะ เอ๊ะ มันกระพริบตาได้ด้วยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเลยครับขออนุญาตท่านผู้ชมเดินไปดูใกล้ๆหน่อย ดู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 เฮ้ย เฮ้ยผมกลายเป็นมาริโอ <laughs> เดี๋ยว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  อยู่ดีๆก็กลายเป็นมาริโอเฉย ถ้าเหยียบตรงนี้ล่ะ อ่ะอันนี้ไม่ได้ละเหมือนจะเปลี่ยนได้แค่ตัวเดียวครับ ถ้าอยากจะ ได้ตัวสีเขียวแสดงว่าต้องออกเข้าใหม่แน่เลยหรือว่ามันเปลี่ยนได้แค่ตัวเดียววะ อ้าวกูกลายเป็นมาริโอเฉยทีนี้เอา อุ้ยโอ้ยจะที่นะผมว่านะ จากไอ้หนุ่มก้อนหินสุดหล่อสุดที่กลายเป็นมาริโอซูเปอร์มาริโอสุดตึงไป ผมยังไม่ได้เข้าร้าน ECU Shop เลยทุกคน แรม อินทราอ๋อรามอินทรามันจะมาแรมอินทราอะไรล่ะ รามอินทรา6 กิโลเมตรโอเคมีไก่ทอดที่หน้าร้านด้วย ตรงนี้เป็นที่วัด speed นะครับผม test torque test แรงม้า โอ้โหมันมีรถแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยนี่มัน hypercar ขับได้บอ เฮ้ย โคตรแรง อุ้ย โอ้โหแรงจริงแรงจริง โอ้ยตัวนี้สามารถ spawn รถได้ด้วย แต่ขับยากนิดนึงนะรถจะเพี้ยนๆหน่อย เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหรถมันขับเองเว้ยเฮ้ยผมยังไม่ได้กดคันเร่งเลย อะไรวะนะ อันนี้เริ่มจะหลอนจริงแล้วผมว่าผมเริ่มจะหลอนจริงแล้ว คือรถมันเพี้ยนไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูคันอื่นบ้างโอ้โหคันนี้โคตรสวยเลย เปิดฝากระโปรงหน้าได้ถ้าคันนี้ขับได้มันจะเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวมากเลยทุกคน นะ แบบนี้สามารถถ่ายรูปได้ปะ เข้าโหมดถ่ายรูปไม่ได้ครับ โหนี่มันร้านแต่งรถแบบโอ้โหใครชอบรถซิ่งนี่คือสวรรค์ของคนชอบรถเลย ฮะ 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 พัดลมที่เอาไว้โชว์มันหมุนเองล่าสุด เจอแต่อะไรแปลกๆตอนที่เข้าเกมมาตอนแรกอันนี้ฮะไอ้นี้มันหล่นเองครับผมเนี่ย ตู้กระจกตรงเนี้ยมันแตกเองเห็นปะ แบบโคตรน่ากลัวเลย <laughs> นะฮะแบบโคตรน่ากลัวของจริง เดี๋ยวผมจะลองขับคันนี้ดู ปิดฝาโปร่งหน้าลงไป โอเคนึกว่าจะปิดไม่สนิท เฮ้ย ของแท้ว่ะ เฮ้ยขับได้โอ้ คันนี้โคตรเท่ โอ้แต่มันไม่มีถนนให้วิ่งเล่นนะดิทุกคนมันมีแค่ทางโล่งๆอย่างนี้เลยฮะ ขับได้จริงผมไม่คิดว่ามันจะขับได้จริงแต่ angle การเลี้ยวค่อนข้างจะเลี้ยวได้น้อย ไปเดี๋ยวเรา ขับ ทางยาวๆมันไม่มีทางยาวๆให้ผมได้เทสเลย เฮ้ยแต่เสียงรถไม่เพี้ยนนะครับเสียงรถไม่เพี้ยน อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะฮะ อ๋อมันเลี้ยวได้องศาได้เยอะอยู่แต่มันจะเลี้ยวช้านะฮะทุกคนดูดิเห็นปะ โอ้โห โอ้โหเยอะชนิดที่ว่าแทบจะหมุนได้360องศากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรา ออกจากตรงนี้ไปก่อน สับเกียร์หนึ่ง ขับได้จริงว่ะ นี่ครับมุมมองภายในฮะก็จะแบบสมจริงนิดนึงนะครับผม ไม่นิดนึงแหละสมจริงมากๆเลยนะฮะ โอ้ มีรถหัวลากด้วยจอดคันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน จอดไว้ตรงนี้ก่อนเลยคันนี้ อันนี้น่าจะเป็นโมเดลเอาเฮ้ย ขับได้ยันรถบรรทุกนะฮะ เดี๋ยวมันขับได้ทุกคันเลยปะเนี่ยผมก็นึกว่าเป็นโมเดลที่แบบว่าเขาตั้งไว้อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะฮะ สามารถขับได้จริงเลยนะอีซูซุนะครับเป็นหัวลากญี่ปุ่นนะ อยากลองรถดูดน้ำนะฮะ ผมขออนุญาตไม่ดูดอย่างอื่นนะครับผมถ้าดูดอย่างอื่นเดี๋ยวทุกคนจะแบบ อุ๊ยอี <laughs> นี่โอ้ยโอ้ยซูเปอร์มาริโอ รถดูดน้ำว่ะ อ้าวเรื่องนะครับผมเฮ้ยแต่มันกระพริบตาด้วยเว้ยเฮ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 ้ย ดู นั่นน่ะ มันกระพริบตาได้เองด้วย เฮ้ย แบบนี้มันไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรเลยครับแต่ รถทุกคันสามารถขับได้จริงนะฮะเปิดประตูได้ไหมเฮ้ย เปิดประตูยังได้เลย มันไม่ธรรมดาจริงนะเนี่ย โอ้ my god ไหนทุกคนอยากจะดูคันไหนอีกอุ้ย นี่มันโตโยต้าซูปราไม่ใช่สิ โตโยต้า อะไรนะ86นะครับผม GR86 ผมพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมลืมสมองผมนี่แบบเบลอไปหมดละ ขับได้แน่นอน แต่เหมือนว่าจะต้องออกเข้าใหม่ครับ มันไม่ loading ฮะคันนี้ไม่ loading ฮะดูดิ แต่รถสวยมากเลย เหมือนจะขับไม่ได้นะ โอ้คันแดงนี่ขับได้ไหม โอ้โห ทุกคนดู เห็นอะไรไหม นะครับมีระบบเกียร์นะครับผม มีเขาเรียกว่า Defi วัดรอบวัดแรง boost ด้วยนะฮะโอ้โหสุดจริงสุดจริง โอ้โห มันมี map แบบนี้อยู่ใน Roblox ด้วยเหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย มันแล้วแต่รถหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจนะ แต่คือคันนี้สุดจริง คันนี้สุดจริงครับโอ้ my god ลองขับดูหน่อยสิ หุยรถไม่เพี้ยนนะขับได้แบบปกติเลยไม่เพี้ยนครับโอ้ดิบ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 โอ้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  โหทุกคนดูเกียร์2 3 4 5 6โอ้โหไม่เพี้ยนครับไม่เพี้ยนฮะ แต่ชื่อรถนี่เหมือนจะแปลกๆนะ Subaru WRX STI เฉย โอ้ my god เฮ้ยขับทำดีนะเนี่ยทำดีมากเลยคันนี้ผมชอบอ่ะผมชอบคันนี้มากเลย มันมีแบบเนี่ยพวกเข็มมงเข็มไม้ขึ้นด้วย โอ้ my god มันโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายเลยทุกคน โอ้โห โอเคทุกคน ก็ซอบๆประมาณนี้นะครับผม ถ้าทุกคนอยากจะมาลองเล่นเองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แมปนี้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละทุกคนหาแมปแปลกๆมาเล่นนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับอาจจะเหมือนว่าแขนผมนี่มันเริ่มเพี้ยนๆแล้วนะ เหมือนมันจะกลับมาเป็นร่างเดิมแล้วตอนนี้ ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ